เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ มาแล้วครับผู้ว่าสายฟ้าแลบก็เมื่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาปาดเมื่อวันที่ สิบสอง นี้เอง เพราะว่าอยู่เชียงรายเป็นผู้ว่าเชียงรายได้ไม่ถึงเดือนครับ ก็คือเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ชมรมนักข่าวอาวุโสภาคเหนือนำโดยนายมนูพุทธิมูล ประธานชมรมนักข่าวอาวุโสภาคเหนือ เรือเอกชูเกียรติรักธง ผอ.สทรสิบเอ็ด เชียงใหม่ นายมนพวรรณวงศ์รองประธาน นายกิติทัศน์สุเรียมมารองประธานประจำจังหวัดเชียงราย นายธีรพงษ์ธงอ่อน รองประธานประจำจังหวัดแพร่ นายจอยน้อยผล รองประธานประจำจังหวัดสุโขทัย นายสุทธิสมน้อยหา รองประธานประจำจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกนักข่าวภาคเหนือ แล้วยังมีคณะของนายกฤณพลชัยยาภิบูล นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายโกเมธธนรัตน์พิสาร ปลัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ นายเกียรติศักดิ์วีระวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ก็เข้าพบนายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการเชียงใหม่ ณ ห้องรับรองชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่โดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปีพศ สองห้าหนึ่งสี่ เป็นลูกชายของนายเรียบนราดิศร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคเหนือหลายจังหวัด เรียนจบชั้นมัธยมที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย จบนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยพายัพ แล้วก็รัฐศาสตร์ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลักสูตรนักปกครองระดับสูง นปส รุ่นที่ เจ็ดสิบ หน่วยงานกระทรวงมหาดไทย จบอบรมหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูง นงส รุ่นที่ เจ็ด หน่วยงานสำนักงบประมาณ เมื่อวันที่ หก กันยายน สองห้าสามเก้า เข้ารับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสอง เข้ามารับราชการเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกห้า ไปเป็นรองผู้ว่าจังหวัดแพร่ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เป็นรองอธิบดีกรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกแปด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ขวัญใจนักข่าวนะครับ เพราะว่าตอนรับราชการเป็นปลัดอำเภอ เป็นรองผู้ว่านั้นสนิทกับนักข่าวมาโดยตลอด สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด